สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาลองแต่งลุคนี้ดูนะคะ เป็นฝรั่งตาน้ำข้าวแบบตื่นขึ้นมาก็มีเบ้าหน้า เบ้าโหนก เบ้าดั้งเป็นฝรั่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มันเป็นการแบบแต่งหน้าเปลี่ยนสัญชาติที่แท้ทรูนะคะ แบบว่าหนีเจ้าหนี้ จะแต่งอะไรยังไง มีเครื่องสำอางอะไรบ้าง ไปลองดูในคลิปได้เลยค่ะ Oh my god โอเค กลับเข้าสู่หน้าปกตินะคะ หน้าปัจจุบัน เราลงสกินแคร์แล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะรองพื้นที่เราจะเลือกใช้ เราจะเลือกใช้ตัวนี้ Merrez'ca สี Light Beige นะคะ จริงๆอยากได้สีที่มันเข้มกว่านี้นิดนึงอ่ะ แต่ไปหาในเซเว่นแล้ว มันเหมือนมันจะมีแค่สองสีมั้ง สีขาว ขาวชมพูกับขาวเหลือง เราก็เลยเลือกขาวเหลืองมา เพราะว่าผิวเราค่อนข้างเหลือง จริงๆก็ไม่ได้ขาวนะ แต่ด้วยความว่ามันไม่มีแล้ว มันมีแค่นี้นะ ที่เป็นแบบซองที่เห็นในเซเว่น ก็เลยหยิบมาเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็จากที่ลองใช้แล้วก็คือชอบมาก แต่เรารู้สึกว่าโทนมันจะขาวกว่าหน้าเราไปนิดนึง แต่ก็นั่นแหละค่ะ ให้มันตรงกับคอนเซ็ปต์วันนี้ก็คือเราจะแต่งสายฝอ ฝอแบบลุคธรรมดา เขาเรียกอะไร ลุคฝอแบบฝอดอนอะ ผมทองอะไรเงี้ย ขนคิ้วสีทองอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยต้องแบบหน้าขาวๆนิดนึง มันคงตอบโจทย์ อาจจะตัวดำหน้าขาวอะไรอีกแล้วล่ะวันเนี้ย <laughs> เพราะว่าสีมันค่อนข้างแบบขาวกว่าหน้าจริงๆนะ แต่ว่าก็ใช้เถอะ แต่โดยส่วนรวมคือเราชอบเนื้อมันมาก มันไม่แมตต์เกินไป มันทาลงไปแล้วมันไม่แห้ง มันมีความแบบเหมือนเก็บความชุ่มชื่นไว้ด้วยอะ ชอบ ชอบ เลิฟอยู่นะ สำหรับเราตัวนี้ปกปิดโอเคเลยนะ วันนี้เราจะไม่เน้นปกปิดมากนะ เน้นแบบโชว์หน้า โชว์ผิว โชว์ริ้วรอย หมายถึงว่าโชว์รอยกระอะไรอย่างงี้ ก็เนียนๆว่ารอยสิวคือรอยกระ เอา ฉันลืมใส่คอนแทคเลนส์อีกแล้ว มาแล้ว คอนแทคเลนส์วันนี้ที่ใช้เป็นของ Teresa Gray นะคะ บอกเลยว่าไอเทมที่ขาดไม่ได้ ไอเทมสายฝอที่ขาดไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่ควรจะพกมานั้นก็คือ 1 คอนแทคเลนส์ 2 จริต จริตสายฝอ ต่อไปจะลงคอนทัวร์ก่อนนะคะ สีที่เราจะใช้จริงๆ อันนี้มันเป็นรองพื้นของ Too Faced นะคะ ได้ฟรีมา มีคนให้ฟรีมา ซึ่งสีที่ตรงกับหน้าจริงๆเรามันก็มีแค่สีสองสีอะไรเงี้ย จะให้ทิ้งเลยก็เสียดาย เราก็เลยจะนำมันมาทำเป็นคอนทัวร์นะคะ จริงๆก็แอบเจาะใช้แหละ โดยเราจะนำมาผสมกับตัวรองพื้นนะคะ ผสมแล้วก็เบลนด์ เบลนด์ เบลนด์ ขอนำร่องสายตาให้แบบ อารมณ์แบบมีเค้าหน้าเป็นสายฝอไว้ก่อนนะคะ ด้วยความว่าหน้ากรามใหญ่เยอะมากก็เลยต้องแบบ ตัดกรามทิ้งเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ดั้งสายฝอตรงนี้จะค่อนข้างดูแบบ ดูใหญ่เรามีสันขึ้นมานิดหนึ่งตรงนี้นะคะ เราจะไม่รีดให้มันเล็กเท่าไหร่ ตาเราจะใช้สีนี้สีเดียว Lip and Cheek ของ Soul Girl นะคะ 01 Burgundy นะคะ ลงตา ลงเปลือกตา จำได้ว่าวันนั้นไปหยิบมาจาก โลตัส ตัวนี้กับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นของ Maybelline อีกหนึ่งเป็นของ Soul Girl มีตัวหนึ่ง 49 กับ 59 เราจำไม่ได้ว่าตัวไหน 49 59 มันมีตัวหนึ่งที่ลดราคาอยู่ ก็เลยลองใส่มาเล่นเล่นดูนะคะ นำส่วนที่เหลือนะคะมา ป้ายตาล่างนิดหน่อยตรงขนตาเนี่ย ช่วงตรงกลางตานะคะ ให้อารมณ์เหมือนแบบ เป็นแบบไม่ได้แต่งตา อารมณ์แบบเหมือนตาแดงๆช้ำๆหน่อยหนึ่ง โดยธรรมชาติ จากนั้นดัดขนตาของ Lifeford ปัดมาสคาร่าด้วย ODBO สีเขียวขาวตัวนี้นะคะ เขาเรียกอะไรนะ แบบมาสคาร่าในตำนานเหรอ BQ Cover อะไรสักอย่าง คือเราต้องการด้วยคนว่าวันนี้เราจะไม่ติดขนตาปลอม แต่เราจะเน้นแบบขนตาก่อนยาว เราก็เลยต้องใส่การแบบต่อขนตาโดยไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ สีขาวมันจะ ต่อให้ขนตายาวขึ้นมาอีกหนึ่ง step จากนั้นก็จะใช้ ที่เป็นมาสคาร่าสีดำของมัน ทาทับลงไปอีกทีหนึ่ง แต่สำหรับเราเราว่าเราใช้มาสคาร่าตัวนี้นะ หัวไอ้สีดำตัวนี้แล้วเรารู้สึกว่าขนตาตก เหมือนมันไม่ fix เท่าไหร่ คือลองใช้ครั้งแรกก็รู้สึกแบบยังไม่ค่อยโอเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปลองฝึกใช้อีกอาจจะใช้ยังไม่ เก่งหรือเปล่า คือฝรั่งอะ คนที่เขาแบบ คนที่ขนตายาวงอนอะคือหาได้แทบจะทั่วไปเลยนะ เหมือนมันรับกับเบ้าตาเขายังไงก็ไม่รู้แบบดูแล้วมันตาสวยอะ คือเบ้าตาเขาจะแบบดู รับกับโหนกคิ้ว ขนตางอนยาวอย่างเงี้ย สวย ฉะนั้นวันนี้เราก็จะไม่ติดขนตาปลอม แต่ก็จะเน้นแบบ ปัดให้มันดูเยอะๆแทน ต่อไปปัดทับด้วยตัวนี้นะคะ Maybelline Volume Express ลูกรักเหมือนกันตัวนี้ ขนตา fix ขนตาได้ดีมากนะคะ ดำดำดีแล้วก็ขนตา งอนยังไงก็งอนอย่างนั้น ก็คือถ้าเราดัดขนตาได้สวยได้งอนมันก็จะ fix ไว้เลย แต่เรารู้สึกว่าเห็นไหมขนตามันไม่งอนอะพอเรา ใช้ตัว extend ขนตาแล้วมันเหมือนมันหนักมันตกลงนิดหน่อยอะ เพื่อให้ตาดูโตยิ่งขึ้นนะ เราจะเขียนขอบตาล่าง ด้วย ตัวนี้ ABDO เหมือนกัน ตัวนี้น่าจะซื้อมาสัก 79 บาทมั้ง เป็นอายไลเนอร์สีขาว ก็เขียน ขอบตาล่างตั้งแต่ก็เว้นหัวไว้นิดนึงนะ
เพื่อให้ตาดูโตขึ้น
วันนี้เราจะไม่กรีดอายไลเนอร์นะคะ แต่ว่าเราจะเหมือนลงตรงโคนขนตาบน ด้วยตัวนี้ tap ๆ อันนี้เป็นของน้องฉัตรนะคะจะไม่ได้ว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่159มั้ง189ประมาณเนี้ยใช้ตัวที่เป็น อายไลเนอร์สีดำนะคะ tap ๆลงไป ต่อไปจะเป็นการเขียนคิ้วนะคะแล้วก็ อันนี้ใช้จะหมดแล้ว อันนี้เป็นซอเขียนคิ้ว49 บาทนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องสำอางราคาถูก ตลาดนัดก็มี วันนี้เราจะเน้นคิ้วแบบ โก่งนิดๆ ไม่เส้นเล็กมาก เขียนไปตามรูปทรงคิ้วตัวเองเลยค่ะ เพราะปกติตัวเองก็ไว้ทรงคิ้วโก่ง ก็เขียนไปเลย เราจะ ย้อมสีคิ้วให้มันเป็นสี ส้มๆหน่อยหนึ่ง จะย้อมด้วยสีเนี่ยสีส้มหน่อยๆ จะเป็นส้มแดงๆ เพิ่งไปสอยมาตัวนี้เป็นของเมลินดา เท่าไหร่วะ เมลินดาเป็นมาสคาร่าคิ้ว น่าจะถูกๆ59เองมั้ง ที่ร้านเครื่องสำอางราคาถูก เราจะทุยหัวมันนิดหน่อยนะ ไปลง คอนซีลเลอร์เพิ่มนะคะ ตรงที่เรายังไม่ได้ลง
คือตรงขอบตา
รวมถึงการเก็บขอบคิ้ว ขอเพิ่มตรงนี้นิดนึง เราจะใช้แป้งนิดนึงค่ะ เพื่อกลบให้มันเนียนตรงสันจมูกหน่อยนึง ใช้แป้งของ Eclipse นะคะ เราจะลงแก้มด้วยตีนี้นะคะ Maybelline Bare It All 01 นะคะ เราจะลงตรงหน้าแก้มพาดมาตรงจมูกด้วย ไว้จะหมดแล้วเหรอ ตัวนี้จะให้อารมณ์ออกส้มๆนิดนึงนะ บ่มแดดหน่อยๆ สวย ค่อนข้างสวยชอบ พาดผ่านจมูกนิดนึง
ลง contour ฝุ่นที่สันดั้งก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราจะได้แต้มกระ เราจะแต้มกระ เราจะปัดก็คือสันดั้งค่อยๆปัดให้มันแบบเบาๆขึ้นมาตรงเหนือตาตรงนี้หน่อยนึงให้มันกลายเป็นแบบโบกตาเบ้าตาให้มันดูเบ้าลึกขึ้น เพราะว่าเป็นคนไม่มีดั้งเลย
ต่อไปเป็นการจิ้มกระนะคะ เราใช้เมลินดาตัวนี้เป็นเจล brow นะคะ สีอะไรอะสีน้ำตาลแดง สีน้ำตาลเข้ม จริงๆแบบซื้อมาเพื่อที่จะเขียนคิ้วนะ แต่ว่าลองพอมาจิ้มกระแล้วมันโอเคมาก จริงๆเราสั่ง Shopee ปากกาเขียนกระปลอมนะคะ ไอชื่ออะไรอะ Freckle Pen มันจะมีสี light caramel กับสี dark อะไรสักอย่างจำไม่ได้ แต่เราของ light caramel มันหมด เราก็เลยแบบอยากลองอะไรเงี้ย ก็เลยสั่งมาหัวปากกาเมจิกมันจะเป็นแบบนี้หัวใหญ่ๆ แล้วก็ค่อนแข็งแข็งในที่นี้หมายถึงว่า control ง่าย ไม่ใช่จิ้มแล้วเจ็บนะ คือพอจิ้มจิ้มแล้วอ่ะ มันจะได้เป็นแบบกระปลอมที่แบบ เนี่ย มันจิ้มก็คือได้เลยอะแต่ถ้าใช้เป็นพวกอายไลเนอร์ที่เป็น liquid แบบนี้บางทีจิ้มแล้วมันจะจากจุดกลมๆอะมันจะมีการซึมออกข้างก็มี แล้วก็จิ้มก็มันก็ไม่ค่อยชัดเท่ากับเห็นไหมมันไม่ค่อยชัดเท่ากับตัวนี้สรุปก็คือค่อนข้างดีนะตัวนี้ แต่เราวันนี้เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ซื้อได้ที่ตัวละ 49 บาท 2 ตัว 98 บาท ที่ Shopee นะคะ รู้สึกแบบโอเคเลยพอดีแบบติดทนมาก แต่วันนี้เราจะไม่ใช้อย่างว่า เพราะว่ามันเข้มไป เราจะใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ ก็จะจิ้มจิ้มไปเลย
แบบจิ้มแบบใจเย็นๆนะบางทีมันก็อาจจะดูไม่เนียนเท่าไหร่นะ
พอเราจิ้มเสร็จแล้วเราก็แทบแทบแทบนิดนึงนะคะ ให้มัน เนียนๆไปกับผิวหน้า เราก็จะมาเก็บกรอบหน้าเพิ่มนะคะ contour หน้า เหมือนเดิมค่ะใช้แป้ง contour แบบ หน้าตัดแบบนี้ แป้งหน้าตัดแบบนี้ แล้วก็ใช้ contour ของ Oh My Brush สี 15 นะคะ Original เพิ่มความแบบ
โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อน ขออนุญาตปล่อยผม
ต่อไปจะใช้ไฮไลท์ตัวนี้นะคะ ABO A O O D B O ไฮไลท์หัวตาเพิ่มนะคะ ให้มันแบบเหมือนตาโตขึ้นตรงเนี้ย ไฮไลท์หัวตาตรงนี้ทั้งสองข้างอ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งลืมลง ตอนนี้เป็นไฮไลท์เป็นของ City Color เราจะมาป้ายที่สันจมูก จากนั้นก็จะลงลิป ลิปที่จะใช้ก็คือลิปตัวนี้จะลองเป็นพื้นไว้ก่อนนะคะ Bare It All ของ Maybelline นะ จากนั้นก็จะใช้สีเข้มขึ้นมาก็คือเบอร์กันดี้นะคะทาทับข้างใน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแต่งลุคนี้นะคะ ก็คือเสร็จแล้ว ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้แต่งตา ไม่ได้แต่งตาที่แบบเป๊ะมากนะคะ แล้วก็คิ้วก็ไม่ต้องเป๊ะมากขนาดนั้นนะคะ วันนี้ทรงคิ้วเราจะเลือกเป็นทรงคิ้วที่แบบ คิ้วไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่โก่งจนเกินไปนะคะ เอาแบบ กึ่งๆนิดนึงแต่มีความโก่งอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราเคยแต่งแล้วแบบคิ้วเส้นเล็กโก่งอ่ะ มันจะทำให้รู้สึกเหมือนมีอายุขึ้นอีก มีอายุอ่ะ ประมาณเนี้ย เราก็เลยลองแบบ ลดความแบบ คิ้วลงอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าให้มันมีความเป็นแบบ โก่งหน่อยๆ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ ที่ได้ก็จะประมาณนี้ แล้วตาก็คือโมโนโทน สีเดียวจบนะคะ แล้วก็ ไม่ทำอะไรเยอะเลย เพิ่มความกระ เข้ามาตรงนี้นิดนึงเพื่อให้ความแบบเป็นแบบ อารมณ์เหมือนฉันเพิ่งไปเดินตากแดดมา หรืออารมณ์แบบเพิ่งโดนหิมะกัดหน้ามาอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้หน้าแดงอ่ะสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วบาย